จากการซาบซึ้งถึงความหมายคริสต์มาสความหมายที่ทำให้มนุษย์ทุกคนได้คืนดีกับพระเจ้าฝ่าบาทมันสำคัญมากนะพะยะค่ะ เมื่อหัวใจของฝ่าบาทเต็มด้วยพลังแห่งความหวังในความจริงด้วยศรัทธาความเชื่อที่แรงกล้ามั่นคงไม่หวั่นไหวตามสถานการณ์หัวใจของฝ่าบาทจะสามารถเรียกองครักษ์เบบี้ไมล์ออกมาได้และฝ่าบาทก็จะช่วยกู้โลกและมองเลยะได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับหัวใจของฝ่าบาทเท่านั้นนะพะยะค่ะ
เรารู้ ไม่ว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปี จุดประสงค์ของมันก็ยังเหมือนเดิม มันต้องการทำลายคริสต์มาส มันไม่ต้องการให้มนุษย์รู้จักความหมายที่แท้จริงของคริสต์มาส มันต้องการให้คริสต์มาสเป็นแค่งานเลี้ยงสังสรรค์ที่ให้ความรื่นเริงแค่นั้นไม่มีค่า ไม่มีความหมายมากไปกว่าของขวัญของกินของตกแต่งประดับประดาแสนสวยงามพวกนั้น เรารู้ แต่ที่เราไม่รู้ก็คือทำไมต้องเป็นเรา ที่ต้องมาเจอเรื่องหนักหนาสาหัสแบบนี้ ราชารุ่นไหนๆก็ไม่มีใครต้องเจอเรื่องหนักๆแบบนี้ เหมือนอย่างที่เราเจอ ทำไม เราไม่เข้าใจ
ขออภัยพะยะค่ะคำถามของชีวิตที่คนเรามักชอบถามว่าทำไมทำไม แต่เราเองก็ไม่มีคำตอบที่ทำให้เราอิ่มใจได้สักที เพราะอะไรรู้ไหมพะยะค่ะ
เพราะอะไรล่ะ
ก็เพราะจริงๆคำตอบเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเพราะอะไรผลที่ได้ถึงต้องเป็นเช่นนี้เพียงแต่ขาดความกล้าหาญพะยะค่ะความกล้าหาญที่จะกล้าเผชิญหน้ากับความจริงและยอมรับกับสิ่งที่เราได้ทำลงไป มีความจริงที่เป็นความลับของจักรวาลอย่างหนึ่งที่หม่อมฉันอยากทูลให้ฝ่าบาทฟังก็คือ ชีวิตนี้ไม่มีใครสร้างปัญหาให้กับตัวของเราได้มากเท่ากับตัวเราเองหรอกพะยะค่ะ
จริงสินะ
หม่อมฉันมั่นใจว่า ฝ่าบาทต้องมาเจอเรื่องที่หนักแบบนี้ก็เพราะประวัติศาสตร์ยังมีหน้าว่างอยู่เพื่อจะบันทึกเรื่องราวในยุคของพระราชามองโกเล่แห่งมองเรยะให้โลกรู้ว่าราชามองโกเล่ไม่เพียงแต่ปกครองมองเรยะแต่ยังสามารถปกป้องและปราบศัตรูที่มีมันเนิ่นนานให้สิ้นซากและคริสต์มาสยังคงมีอยู่ต่อไปยังมีความหมายที่สวยงามเจ้าหญิงราชินีและทุกคนจะปลอดภัยขอเพียงหัวใจของฝ่าบาทต้องมีแสงสว่างด้วยความหวังเท่านั้นพะยะค่ะ
ขอบใจท่านมาก ท่านมหาดเล็ก หัวใจของเรารู้สึกมีกำลังขึ้น
มิได้พะยะค่ะ
พระราชินีเสด็จแล้ว
เสด็จพี่เพคะ
นี่เจ้าออกมาทำไม ท่านมหาดเล็กให้คนคอยดูแลเจ้าไว้ ตอนนี้พวกจาก้ามันบุกเข้ามาแล้ว จ้องจะจับตัวเจ้าอยู่ เราว่าเจ้ากลับไปก่อนเถอะ เรื่องลูกหญิงเราจะจัดการกับท่านมหาดเล็กเอง ไม่ต้องเป็นห่วง ทหาร
ไม่เพคะ หม่อมฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น หม่อมฉันเป็นแม่นะเพคะเสด็จพี่ จะไม่ให้หม่อมฉันเป็นห่วงลูกหญิงของเราได้ยังไงล่ะเพคะ ท่านมหาดเล็ก อยู่ก็ดีแล้ว ลูกหญิงของเราล่ะ ลูกหญิงของเราอยู่ที่ไหน ท่านอย่ามัวแต่นั่งเฝ้าเรา เราปลอดภัยดีอยู่ ลูกหญิงของเราต่างหากที่ต้องการความช่วยเหลือไม่ใช่เรา
ขออภัยไว้ค่ะคือตอนนี้เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะดำเนินการแต่เพื่อความสะดวกโล่งใจของกระหม่อมขอทรงโปรดกลับไปใน safe house ก่อนเถอะพะยะค่ะ
ท่านหูแตกเหรอ ถึงไม่ได้ยินที่เราพูด ก็เราบอกแล้วไง ว่าเราจะไม่ไปไหนทั้งนั้น เราจะไปช่วยลูกหญิง จะให้เรานั่งรอ นอนรอ หลบอยู่แต่ใน safe house โดยที่ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ไม่ได้หรอกนะ เพราะเราอึดอัดจนจะบ้าตายอยู่แล้ว ท่านเข้าใจเราด้วย
หม่อมฉันนะเข้าใจพะยะค่ะแต่ราชินีไม่เข้าใจหม่อมฉันเลยพะยะค่ะ ระวังตัวนะพะยะค่ะ มันมาแล้ว
ใคร เราไม่เห็นจะมีใคร
มหาดเล็กคุ้มครองราชินี
พะยะค่ะ แต่หม่อมฉันว่าฝ่าบาทกับราชินีหลบไปก่อนเถอะพะยะค่ะหม่อมฉันจะรับมือไว้เอง
โอ้ยอ้าว ต้องขอโทษที ข้าอาจจะทักทายรุนแรงไปหน่อย <laughs>
ฝ่าบาท
เราไม่เป็นอะไร
เราก็ไม่เป็นอะไรมาก
ฝ่าบาทพาราชินีหลบไปก่อนเถอะพะยะค่ะหม่อมฉันจะรับมือไว้เอง
และท่านจะไหวเหรอ
คงจะต้านในสักพักใหญ่พะยะค่ะแต่ฝ่าบาทต้องส่งกำลังหลักมาช่วยหม่อมฉันนะพะยะค่ะ
กำลังหลัก
ใช่แล้วพะยะค่ะพระองค์เท่านั้นที่เรียกพวกเขาออกมาได้
เราเข้าใจแล้วระวังตัวด้วยไปกันเถอะน้องหญิง
ท่านมหาดเล็ก
พะยะค่ะ
เราเข้าใจแล้วว่าทำไมท่านถึงอยากให้เราอยู่ใน safe house ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ท่านทำงานลำบาก
ไม่ได้พะยะค่ะรีบเสด็จเถอะพะยะค่ะ
ไป
นึกเหรอว่าข้าจะปล่อยพวกเจ้าไปง่ายๆล่ะฮะ
ระวังพะยะค่ะเจ้าบังอาจมากข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าอหังการอีกต่อไป
มหาดเล็กกระจอกกระจอกอย่างเจ้าจะทำไรข้าได้ มาสู้กัน
เสด็จพี่ช่วยด้วยช่วยหม่อมฉันด้วย
น้องหญิง
ราชินี
มหาดเล็กและราชาของเมืองนี้ฝีมือช่างกระจอกจริงๆราชินีเพียงคนเดียวพวกเจ้ายังรักษาไว้ไม่ได้ และจะรักษามือมองเรยะและวันคริสต์มาสได้อย่างไรล่ะ <laughs> ไป
ปล่อยเรานะปล่อยนะ
ฝ่าบาท หมดเรี่ยวแรงแบบนี้ เห็นที่จะไม่ดีแน่พาไปหลบใน safe house ก่อนดีกว่าฝ่าบาทฝ่าบาทพะยะค่ะทำใจดีๆไว้นะพะยะค่ะเราต้องกลับไปตั้งหลักก่อนไปพะยะค่ะ
เป็นยังไงบ้างล่ะแมรี่โรเชลนี่ก็ผ่านมาหลายวันป่านนี้เสด็จพ่อของเจ้าคงจะระทมทุกข์แสนสาหัสและอีกไม่นานความเจ็บปวดคงจะทะลุถึงหัวใจแตกสลาย
หุบปากเหม็นๆของเจ้าซะ โรซ่าเสด็จพ่อของเราไม่มีทางหัวใจแตกสลายอยู่แล้วเพราะคนสิ้นหวังเท่านั้นที่หัวใจจะแตกสลายคนแบบเจ้าไงโรซ่า
ถูกจับตัวไว้ยังจะปากดีอีกเดี๋ยวเถอะเจ้าจะพูดไม่ออกข้ารับรองได้ จริงอยู่ตอนนี้เสด็จพ่อของเจ้าหัวใจอาจจะยังไม่แตกสลายแต่ข้าว่าหัวใจของเจ้าคงจะแตกสลายในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แน่นอนถ้าเจ้ารู้ว่าข้าจับตัวใครมา
อะไรนะ
ข้าแต่เจ้าหญิงโรซาพามูราแผนการทุกอย่างที่ท่านสั่งสำเร็จเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ
ดีมาก เวลาที่หัวใจของเจ้าจะแตกสลายก็คงใกล้เข้ามาทุกทีแล้วสินะ เอาตัวเข้ามาได้
พะยะค่ะ
เดี๋ยว ท่านช่วยไปสั่งคนของเราเพิ่มกำลังให้แน่นนะเพราะเมืองมรณะได้ต้อนรับคนจากเมืองมองเลยะถึง2 คน พวกนั้นคงจะส่งคนตามมาช่วยมันแน่เพื่อความไม่ประมาทวางกำลังคนให้ดีด้วย
รับทราบพะยะค่ะ
ปล่อยเรา ปล่อยเราเดี๋ยวนี้
ราชินีแห่งเมืองมองระยะมาแล้วพะยะค่ะ
ขอบใจ เราเห็นแล้วไม่ต้องบอกก็รู้
พะยะค่ะ
เสด็จแม่
ปล่อยได้ แมรี่ ลูกของแม่เป็นยังไงบ้างลูก มันทำอะไรลูกหรือเปล่า
ลูกไม่เป็นไรเพคะเสด็จแม่แล้วเสด็จแม่ถูกมันทำร้ายหรือเปล่าเพคะ
เปล่าเลยลูก แม่ไม่เป็นไร แม่ดีใจที่ได้เจอลูก ไม่ต้องกลัวนะลูก เสด็จพ่อกับมหาดเล็กกำลังหาทางช่วยพวกเราอยู่
เพคะเสด็จแม่
อะไรนะราชากับมหาดเล็กเหรอ ป่านนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว โดนอัคคีสาดแสงแห่งความตายของข้าไป คงจะรอดได้ยากละ <laughs>
เสด็จพี่ นี่ พวกเจ้าคงจะยังไม่รู้ละสิ ว่าที่ทั้งเสด็จพ่อของเจ้าและมหาดเล็กสะบักสะบอมแค่ไหน ตอนนี้พวกมันหนีไปกบดานอยู่ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เวลาแค่นี้มันฟื้นฟูหัวใจได้ยาก ทั้งลูกรัก ทั้งที่รักถูกจับมาแบบนี้ มันหมายถึงความล้มเหลวของการเป็นพระราชาแห่งมองเลยะ ข้าจะจัดส่งความคิดที่ตอกย้ำในความล้มเหลว ที่จะทำให้ราชามองเลยะไม่มีวันลุกขึ้นได้อีกเลย
เจ้านี่มันช่างชั่วร้ายจริงๆนะ
ขอบคุณที่ชม
ใครว่าข้าชมเจ้าข้ากำลังว่าเจ้าต่างหาก
สำหรับโลกแห่งความตาย ความชั่วคือความดี ความดีคือความชั่ว และเจ้ากำลังชมข้า
โอ๊ยโอ๊ยทำไมข้าถึงรู้สึกเจ็บปวดแบบนี้โอ๊ย
อย่าลูก อย่ารู้สึกเจ็บปวด มันเป็นแค่ความรู้สึกที่หลอกให้เรารู้สึกเจ็บปวด จริงๆเรามีโอกาส เรายังไม่แพ้ ยังไม่ถึงวินาทีสุดท้าย ความหวังยังคงมีอยู่เสมอ อย่าไปฟังคำพูดของมัน ความตายคือโลกที่บิดเบือนความจริง ให้กลายเป็นคำโกหก บิดเบือนความหวังให้ลงไปสู่ความสิ้นหวัง ที่สำคัญคำพูดแห่งความตายเพื่อบั่นทอนกำลังภายในของเรา มันจึงไม่ใช่ความจริงนะลูก แมรี่เชื่อแม่ สมแล้วที่เป็นราชินีแห่งมองเลยะ ข้าขอรับรองว่าเจ้าจะไม่มีโอกาสได้พูดแบบนี้อีก
องค์หญิงโรซา บังอาจข้าจะจัดการพวกเจ้าเดี๋ยวนี้
อย่า ท่านจาก้าใจเย็นๆข้าไม่เป็นไร ยังไงยังไงพวกมันก็ต้องตายอยู่แล้ว เราแค่ชะลอให้มันช้าลงเท่านั้น สิ่งสำคัญคือหัวใจที่แตกสลายของราชามองโกเลแห่งมองเลยะ เก็บพลังของท่านไว้ก่อนข้าอยากให้ท่านใช้ตอนที่ราชามองโกเลมาที่นี่ให้มันได้เห็นกับตาของมัน
หัวใจของมันจะได้แตกสลายแบบยับเยินยับเยิน
ใช่ฉะนั้นใจเย็นๆ
พะยะค่ะ
พาตัวราชินีกับลูกของมันไปเก็บไว้ในห้องลับของเราก่อน เพื่อความปลอดภัยเพื่อเราถูกบุกโจมตี
รับทราบพะยะค่ะ
โรซาเจ้าไม่มีวันทำสำเร็จคนที่จะหัวใจแตกสลายก็คือเจ้า
ได้งั้นมาดูแล้วกัน ว่าใครกันแน่ที่หัวใจแตกสลาย เจ้าเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าตอนนี้เจ้ากลัวแค่ไหน เจ็บปวดแค่ไหน ความหมดหวังกำลังเข้ามากัดกินใจเจ้า กำลังหัวใจแห่งความหวังของเจ้า มันกำลังจะหมดไป ความจริงที่เจ้าเชื่อก็เริ่มจะเลือนลางแล้วจะค่อยๆจางไป
ไม่ ไม่ คำพูดของเจ้าไม่มีความหมายไม่มีข้าจะไม่ฟังคำพูดของเจ้า
ถูกแล้วเจ้าหญิงโรซาพาโมล่าว่าไงนะ ท่านได้ยินไม่ผิดหรอก เราบอกว่าท่านพูดถูกแล้วทั้งความกลัวความเจ็บปวด ความหวังความจริงมันก็กัดกินใจของท่านเช่นกันจิตใจของท่านกำลังคุกรุ่นเหมือนน้ำเดือดที่อยากจะจัดการมองเลยะให้ได้เพราะไม่ว่ารุ่นไหนๆก็ทำไม่ได้ท่านก็เลยอยากให้ประวัติศาสตร์จดจำท่าน จำว่าได้ทำให้โลกของมองเลยะ ไม่สนใจกับความหมายจริงๆของคริสต์มาส ความอยากได้อยากมีและสิ่งที่ท่านเป็น ทำให้ท่านกลัว ความกลัวที่มาจากความตายของท่าน อาจทำให้คนอื่นกลัวแต่ความจริงและความหวังอันมีชีวิตของพวกเราก็ทำให้ความกลัวมากัดกินใจของท่านเช่นกัน จาก้าเอาพวกมันออกไปและสั่งสอนให้มันรู้จักเมืองมรณะให้มากขึ้นกว่าที่มันเคยรู้ไป
พะยะค่ะ